สะพานบุญครูหนึ่ง โดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางไปยังจังหวัดเชียงราย เพื่อเยี่ยมเยียนน้องแอ๋วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นคนแม่ฮ่องสอน ไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่จังหวัดเชียงใหม่ และโชคร้ายโดนรถชน จนได้รับบาดเจ็บ และเข้าทำการรักษาตัวในโรงพยาบาล และขณะนี้น้องได้รับอนุญาตให้ไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้ พี่สาวซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงราย จึงได้นำตัวไปดูแล เนื่องจากน้องไม่มีคนดูแล พ่อน้องก็แก่แล้วอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ส่วนแม่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้
สองมือ
สะพานบุญครูหนึ่งได้ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น โดยการมอบถุงยังชีพเงินช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่ง
อร่อยชื่นใจไหม
และจะหาแนวทางในการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของครอบครัวน้องต่อไป
ชื่นใจไหม อืม อืม อร่อยชื่นใจไหม
ห้ามห้ามคายนะ
ชื่นใจไหม อืมงอกหัวหมอนั่นน่ะแน่
อืม